ใครหัวร้อนครับขี้เกียจรอเครื่องนานครับมารับเองที่โรงงานได้นะครับผมมารับแล้วไม่ว่าครับรับส่วนลดจากทางโรงงานมาด้วยครับ 3,000 บาทครับผมทุกไซส์ทุกขนาดครับจัดให้ทุกตัวครับลดกันไปเลยครับ 3,000 บาทครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับวันนี้เราอยู่ที่โรงงานนะครับผมจะมีลูกค้ามารับเครื่อง1คิวนะครับ3ระบบนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันครับว่า1คิว3ระบบกับ1คิว PTO มันแตกต่างยังไงครับมาดูกันได้เลยครับผม นะครับในตัวถังนะครับโครงสร้างนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับสิ่งที่จะแตกต่างออกมานะครับตัว1คิว3ระบบก็คือจะมีมูเล่ตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้นะมูเล่เป็นขนาด18นิ้ว2ร่องนะครับ แล้วก็จะมีแท่นเครื่องนะครับตัวนี้ นะครับ มาให้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับที่เราจะใช้นะครับที่ลูกค้าสามารถใช้ได้ครับคือ11แรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีชุด เกียร์คันโยกนะครับเพื่อทำให้สายพานมันตึงและหย่อนได้ครับในกรณีที่ ฟางมันติดหรือเครื่องมันดับครับสามารถสตาร์ทใหม่ได้เลยนะครับ ในตัวนี้ก็การทำงานนะครับก็จะมีแท่งเครื่องตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ระบบนะครับ แล้วก็มีที่ขัดฟางนะครับผม ทุกอย่างคือมันเหมือนกันหมดนะครับส่วนราคาที่มันแพงขึ้นมาก็อย่างที่แจ้งไปมี2ตัวนะครับก็คือแท่นเครื่องนะครับกับชุดดันสายพานนะครับแล้วก็ มูเล่นะครับผมขนาด18นิ้ว2ร่องนะครับและสามารถที่เป็นสารระบบได้ยังไงมันสามารถตั้ง มอเตอร์นะครับ 7.5 แรง3สายได้ด้วยนะครับตัวนี้และสามารถต่อกับรถไถ PTO นะครับหรือรถไถแทรกเตอร์นะครับ โดยปลายตัวนี้ครับสามารถเสียบได้เลยนะครับ มาถึงทำเป็น3ระบบก็คือ1เครื่องยนต์ดีเซลหรือรถไถเดินตามนะครับ11แรง2มอเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาด 7.5 แรง3สายนะครับ3ก็เป็นรถไถแทรกเตอร์นะครับขนาด18แรงขึ้นไปนะครับโดยต้องมีเพลา ท้าย PTO ด้วยนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเราทำการทดสอบครับก็เอาเลยครับ สารรอบให้ไวหน่อยก็ได้สาร แต่แล้วแรกๆคนรอบเริ่มรอบที่ช้าก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ารอบเร็วเกินไปเนี่ยมันจะพันเกลียวข้างในแน่นนะครับ มันจะทำให้เป็นยอดเจดีย์ ครับตอนนี้เราก็ทำการใส่เลยครับ ใส่ก็โยนเข้าไปเลย นะครับ น้ำตามเลย น้ำก็จะใช้อยู่ประมาณ 15 ถึง 20 ลิตรต่อฟาง1ก้อนนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำถามว่ามันสับได้ไหมได้แต่มันช้าเพราะว่าฟางมันโยง มันไม่มีอะไรกดลงไปนะครับแล้วก็จะทำให้ฟางมันนิ่มด้วยนะครับการใส่น้ำ เดี๋ยวพอมีช่องว่างเห็นไหมครับมันจะเต็มใช่ไหมพอมีช่องว่างเราสามารถยัดใส่ในช่องว่างได้เลย อันนี้นะครับก็ผ่านมาประมาณ5 นาทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวรออีกสัก5 นาทีครับ มันก็จะ ละเอียดขึ้นนะครับ การปั่นก็อยู่ที่ประมาณ 15-30 นาทีนะครับขึ้นกับความละเอียดที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเค คือถ้าจะใส่อย่างอื่นอ่ะก็ใส่ไปผ่านมา10 นาทีควรใส่ได้เลย เพราะว่าถ้าฟางละเอียดแล้วเนี่ย มันจะต้องเหมือนสับใหม่ต้องพยายามโหลดของลงไปให้เร็วที่สุด นะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารข้นเนี่ยจะใส่ เมื่อเราต้องการความละเอียดต้องการแล้วค่อยใส่อาหารข้นแล้วเปิดอีก5 นาทีพอ เพราะว่าถ้าเราเปิดนานกว่านั้นอ่ะอาหารข้นมันเบามันจะตกลงล่างมันจะไม่เข้ากัน แล้วก็ความชื้นฟางก็ต้องสำคัญถ้า อยากให้อาหารติดดีหน่อยก็ให้มันชื้นนิดนึงอาหารมันจะติดในฟางทั้งหมด แต่ถ้าเราเปียกมากไปมันจะติดขอบ นะครับ เดี๋ยวพอใช้ไปเราจะเข้าใจว่าประมาณไหน ง่ายๆถ้าเราอย่างเงี้ย10 นาทีผ่านไปแล้วเพิ่งจะใส่ของใหม่อ่ะ มันก็ต้องวนตัดอีกมันก็เลยจะวนมันก็เลยจะช้า แต่ถ้าเป็นพวกของสดอ่ะมันจะตัดไวกว่า ฟางเยอะ ถ้าเป็นต้องกล้วยใส่ไปเนี่ยมันมองไม่เห็นเป็นชิ้นเลย เพราะของมันตัดทีเดียวขาดเลยแต่พวกฟางเนี่ย มันพันกันเป็นได้มันตัดยาก เนี่ยพอสังเกตเสียงเครื่องจะเริ่มหนักขึ้นแล้ว เพราะตอนนี้ของมันเริ่มละเอียดมันจะเริ่มไปตัดเร็วขึ้น จากเมื่อกี้เบาๆคือมันโยงอยู่ แล้วก็ในกรณีที่มันขึ้นเจดีอ่ะ หมุนตามหมดเลยไม่ตัดเลยอ่ะพันเกลียวทั้งหมดอ่ะ วิธีแก้คือใส่ของลงไปให้เยอะกว่าเดิม เพราะเดี๋ยวมันจะมาค้ำตนบ่าเนี่ยแล้วมันจะหลุดเอง ไม่สามารถจะเอาเคียวอะไรไปดึงไม่ออกผมลองแล้วไม่ออก หลักการถ้ามันพันเกลียวตั้งแหลมเมื่อไหร่ตามหมุน อย่างเดียวเลยไม่พลิกเลยอ่ะ ให้ใส่ของลงมาอีก อัดตรงให้มัน ค้ำข้างบนนะครับ มันจะหลุดด้วยตัวมันเอง ก็คือเริ่มต้นอย่าเร่งเครื่องเร็วเพราะเครื่องเร็วเริ่มเต้นเครื่องเร็วเมื่อไหร่มันจะพันเกลียวแน่นเลยกอด แต่ไม่ขาด นะครับเราก็สอนการใช้งานนะครับตอนนี้ความละเอียดลูกค้าที่ต้องการก็พอได้แล้วนะ ผ่านมา15 นาที
เนี่ยมันจะติดตรงนี้อยู่นะ
นะครับตอนนี้ปลดเกียร์แล้วครับ
แล้วเราก็ใส่อาหารคนได้เลย โดยที่ว่าใช้ไม่ได้ดีกว่า
เปิดเลยครับผม ตอนเปิดเครื่องครับให้เบารอบหน่อย ถ้ารอบเร็วไปอ่ะมันจะเหวี่ยงของกลับเข้าไปในถังเหมือนเดิม ถ้าเรารอบเร็วมันจะเหวี่ยงกลับเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้ายาวประมาณคืบนึงก็ต้องออกยากนิดนึง แต่แค่ประมาณ 2-3 นิ้วหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะพรวดออกมาได้เลยเพราะมันละเอียดแค่ 2-3 นิ้วนะครับ อันนี้แค่ประมาณ15 นาทีมันก็จะยาวประมาณ1 คืบ แต่ถ้าลูกค้าบอกขี้เกียจจะโกยออกก็ 23 ถึง 30 นาทีเนี่ย มันก็จะมาชิ้น 2-3 นิ้วเลย แต่บางคนก็บอกว่าวัวไม่ได้เคี้ยว มันก็แล้วแต่ถ้าพวกแพะก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะแพะปากมันเล็กกว่า แต่ถ้ามันมีอาหารข้นหรือไม่มีของสดเนี่ยมันก็จะออกเร็วกว่าเพราะมันหนักอันนี้มันฟางล้วนๆมันโยงนะครับ อันนี้นะครับก็ประมาณ15 นาทียาวก็ประมาณ1 คืบนะครับฟาง นะครับ ถ้าอยากให้มัน ละเอียดมากกว่านี้ก็จะปล่อยเวลาให้มากกว่านี้นะครับ อันนี้ฟางก็จะลองจับดูมันจะนุ่มขึ้นนะครับ ถ้าใส่พวกกากน้ำตาลอาหารข้นมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาทันที อันนี้มันก็จะเลือกกินไม่ได้แล้วแต่ขนาดยาวอย่างนี้ก็ยังมีสะบัดหน้าได้อยู่นะ
ฟางสดขาดยาก พอดีแหละแค่นี้ขยายเรื่องมันไม่เคี้ยวมา แลกเกินเดี๋ยวไม่เคี้ยวอีก
ถ้าแบบปั่นพวกนี้แล้วก็จะละเอียด พวกนี้ก็คือจะละเอียด
ครับ
ประมาณ 25-30 นาที แต่จริงๆถ้าเราใส่อาหารข้นเลยนะมันก็จะปั่นก่อนมันก็จะละเอียดลงกว่านี้อีก คือต้องดูประมาณคืบหนึ่งเนี่ย ก็ควรจะต้องใส่อาหารข้นแล้วถ้ารอให้ได้เลยมันจะละเอียดลงไปอีก พอตอนจบครับแล้วก็ เร่งให้มันสลัดออกจากใบ มันคาใบก็หมดละ ตอนแรกมันจะค่ารอบช้ามันจะคาใบอยู่ พอโกยออกมา ก็แนะนำประมาณสัก20 นาทีก็ได้ครับอยู่ในเครื่องพออยู่ในเครื่องเนี่ยมันไม่เปิดมามันก็จะอั้นใช่ไหมมันก็จะสับต่อพอเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันไม่อั้นมันก็จะปล่อยค่อยๆออกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวไกด์แนะนำดูการดูแลรักษาหน่อย
ก็จะมีอัตราบีครับ ตรงนี้หนึ่งหนึ่ง
ที่ลูกลอกหนึ่งนะครับ
ตรงนี้ลูกปืนสอง
ลูกปืนหน้านี่ครับ
แล้วจะมีตรงฝาครอบตรงนี้พี่ถอดน็อตสองตัว
อันนี้จะเป็นเฟือง
แพง ใช่ครับ เปิดตะแคงมาแล้วก็ป้ายออกพี่ ประมาณใช้ประมาณครึ่งกิโลครับ แล้วก็มีข้างใน ถอดน็อตสองตัวหัวอัดอยู่ตรงนี้ครับ เอาสักเดือนละครั้งอะพี่ให้มันปิ้น มันไม่ปิ้นข้างบนมันก็จะปิ้นข้างล่างครับ แล้วก็น้ำมันตรงนี้ครับ เดี๋ยว ผ่าน คือให้มันมีอยู่คาถังเนี่ย เราไม่ต้องเติมเต็มกระปุกเพราะถ้าเต็มปุ๊บมันจะล้นรูระบายออก มันเกียร์ใช่ไหมใช่ครับเบอร์140ผมแปะติ๊กเกอร์ไว้ให้แล้วที่ถังเลย
ครับแล้วก็ใช้พี่ก็ดูเรื่องน้ำมันรั่วครับ ถ้ารั่วเลือดซึมเนี่ยต้องแจ้งผมครับภายใน6 เดือนเนี่ยเรามีบริการ service ให้ฟรีนะครับ ถ้ารั่วค่าซึมเนี่ยแจ้งเลย นะครับ แต่ถ้าอนาคตใช้ไป รั่วซึมเนี่ยพี่ต้องดูว่ามันรั่วจากตรงไหนครับก็ต้องซ่อมเพราะว่าเกียร์ ที่ผมขายมาไม่พังถ้าน้ำมันไม่หมด มันก็คือเกียร์รถยนต์นะครับถ้าน้ำมันแห้งเมื่อไหร่เนี่ยเรียบนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้วางใจเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ